ห้าสิบ
ค่ะ
นะครับก่อนที่เราจะใช้รัฐธรรมนูญนี้เราให้ประชาชนลงประชามติ ว่า รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหม
อืม
หรือไม่รับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็คิดว่านี่คือประชาธิปไตยผมก็ว่ามันยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่อีก
ไม่ใช่ฮะ
ค่ะ
ประชามติในปีห้าสิบนั้นก็ในทัศนะส่วนตัวผมก็ไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะประชามติเนี่ย
ทำไมคะอืม
จะต้องให้ประชาชนเนี่ย ตระหนักรู้อย่างแท้จริง
ค่ะ
และเข้าใจอย่างแท้จริงในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบถามจริงๆเลย เวลาที่ให้ลงประชามติเนี่ยกี่เดือน
ค่ะ
สองเดือนสามเดือนเนี่ยประชาชนรู้ไหมรู้รู้จักอ่าน
เท่านั้น
มีประชาชน กี่เปอร์เซ็นต์ที่อ่านรัฐธรรมนูญ
แล้วเข้าใจ
แล้วเข้าใจ
<chuckles> ค่ะ
น้อยมากเลยฮะแล้วให้ลงอย่างไม่เข้าใจเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันจะมันจะเป็นประชามติได้อย่างไร
ประชาธิปไตยเออได้อย่างไรกัน
ถูกไหมฮะแล้วจะเป็นไม่เมื่อไม่เป็นประชาธิปประชามติที่แท้จริงก็ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยแต่เนื่องจากเราคนไทยเนี่ยยังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยยังไม่พอไม่รู้เรื่องประชามติด้วยผมยกตัวอย่างนะครับอย่างใน ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
เมื่อจะมีการทำประชามติ ในเรื่องสำคัญมาก คือเรื่องที่ว่าอังกฤษเนี่ยควรจะเข้าอยู่ในตลาดร่วมยุโรปไหม
ค่ะ
นะครับการที่เข้าไปตลาดร่วมเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะประเทศอังกฤษเนี่ย มีอดีตอาณานิคมเยอะ
ค่ะ
ซึ่งอังกฤษเนี่ยมีสิทธิพิเศษในการค้า ถ้าเข้าตลาดร่วมแล้วเนี่ยสิทธิอันนี้ต้องให้กับทุกคนในตลาดร่วม แต่การเข้าตลาดร่วมเนี่ยมันมีประโยชน์คือว่า
อืม
ทุกคนเนี่ยจะต้อง ลดภาษีลงมาระหว่างกัน เพื่อให้สินค้าของอังกฤษเนี่ยขายในยุโรปได้โดยไม่ต้องเสียภาษีสินค้าของยุโรปก็ขายในอังกฤษได้ไม่ต้องเสียภาษี
อืม ค่ะ
ตลาดมันก็จะใหญ่ขึ้นเรียกว่าตลาดร่วม
อืม
ส่วนนี้ได้แต่ส่วนที่จะเสียก็คืออังกฤษเนี่ยเป็นประเทศซึ่งได้ประโยชน์จากอดีตอาณานิคม
ยังไงคะท่าน
ไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียซึ่งเมื่อก่อนเป็นอาณานิคมของอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
เขามีกฎหมายพิเศษที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับ
อังกฤษ
เขาเรียกว่า
อืม
เขาเรียกอะไรนะฮะเออ เขาเรียกเออเขามีชื่อเรียกของเขานะผมจำจำไม่
ค่ะ เหมือนเป็นสนธิสัญญาเป็นอะไรแบบนี้เหรอคะท่าน
ไม่ไม่ฮะเขาคือสละสหสหราชอาณาจักรอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะเป็นชื่อเฉพาะ
ซึ่งซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้สิทธิพิเศษอันเนี้ยเขาต้องเสียอันนี้ไป
อ
เพราะฉะนั้นื
ม
การที่จะเข้าร่วมหรือไม่ร่วมมันมีทั้งได้กับเสีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นปีฮะ
อืม
สองปี ให้ คนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยมาดีเบตมาถกเถียงกันมา
ค่ะมาให้เหตุผลสนับสนุนของฝ่ายตัวเองอืม
มาให้เหตุผลกันทางทีวีวิทยุสื่อทุกอย่าง
ค่ะ
จนกระทั่งประชาชนเข้าใจแล้วจึงให้โหวตนะฮะ
ตัดสินใจได้อืม
ฮะ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องแล้วเอาเข้าตลาดร่วมไม่ตลาดร่วมแล้วก็คนนึงก็บอกดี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 คนนึงบอกไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ค่ะ ไม่ดีอืม
รู้แต่ว่าฝ่ายหนึ่งบอกดีอีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่ดีพรรคนี้บอกว่าดีพรรคนี้บอกไม่ดีแล้วมันได้อะไรอะลงประชามติกับไม่ลงเนี่ย
ค่ะ อืมไม่รู้ ประชาชนไม่ได้คิดเลย
ประชาชนไม่ได้อะไรเลย ลงประชามติอีกครั้งยิ่งใหญ่ของอังกฤษนี่
ค่ะ
ก็คือเมื่อ เมื่อตลาดร่วมเนี่ย สุดท้ายอังกฤษเข้าตลาดร่วมนะฮะ
ค่ะ
แต่เข้าตลาดร่วมแล้วเนี่ยเขาจะเอา single currency คือเขาจะใช้เงินสกุลเดียว
ค่ะ
คือเงินยูโร
ค่ะ
ยกเลิกเงินลีของอิตาลียกเลิกเงินฟรังของฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
เงินมาร์กของเยอรมัน อังกฤษเขามีเงินปอนด์
ค่ะ
ถามว่าอังกฤษเนี่ยจะร่วมไหม
ไม่ร่วม
ยกเลิกเงินปอนด์ของตัวเอง
ซึ่ง
แล้วก็ใช้ยูโร
ค่ะ
ซึ่งอังกฤษก็ต้อง
ซึ่งเป็นใหญ่มาก
ต้องก็ต้องขอประชามติ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะสองปี
อืม
ต้องปล่อยให้มีการดีเบตกันทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ย
ให้ประชาชนตัดสินใจ
ประชาชนตัดสินว่าเป็นเงินปอนด์อยู่
ค่ะ
ใครๆก็ร่วมกันเป็นยูโรหมดแล้วมีอังกฤษเท่านั้นที่เป็นปอนด์อยู่เห็นไหม
ฉันจะใช้เงินปอนด์ของฉัน
นี่นี่คือตัวอย่างนี่อะไรเนี่ยจะประชามติโดยเฉพาะที่จะลงประชามติในการแก้รัฐธรรมนูญเที่ยวนี้เนี่ยจะใช้เวลาสองเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช้งบใช้แต่ว่าเขาก็ใช้งบประมาณเยอะถึง สองพัน ล้านบาท
งบ
ช่วยไม่ได้เหรอคะท่าน
งบประมาณไม่เกี่ยวนี่ฮะ
ช่วยไม่ได้เหรอคะ
งบประมาณไม่เกี่ยวนะประชาชนเนี่ย ประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญไม่รู้แม้กระทั่งประชาธิปไตยคืออะไรประชามติคืออะไรความสำคัญอย่างไรรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรไม่รู้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ดีๆบอกว่าตั้งสสรขึ้นมาร่างใหม่ยกเลิกไอ้นี่มันเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารอะไรแล้วไม่ได้ปล่อยให้มีการดีเบตอะไรกันเลยเนี่ยสองเดือนเนี่ยโดยคุมสื่อเป็นของรัฐหมด
ค่ะ ค่ะ
พูด
ถ้าถ้าพระชาบอกว่าฉันเป็นรัฐบาลแต่ฉันเก่งนะ ฉันสามารถที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้กับประชาชนได้เนี่ยสองเดือนนี่แหละฉันทำได้ ท่านจะว่ายังไงคะ
ไม่ได้หรอกครับไม่ไม่มีทั่วทั่วโลกเป็นไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอะคะเป็นไปไม่ได้เหรอคะ ค่ะ
ก็เนี่ย ที่เราทำประชามติไปแล้วเรื่องรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยถามจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มีใครรู้ไหมว่ามันมีอะไรรัฐธรรมนูญเป็นอะไร
เอาแค่ง่ายๆประชาชน
มาตราอะไรบ้าง
มีสิทธิ์อะไรยังไงบ้าง
แม้กระทั่งปัญญาชนยังไม่ได้อ่านเลยฮะอย่าว่าแต่ชาวบ้านนะ
อืม ใช่
แล้วของเรามัน
เพราะฉะนั้นสองเดือนประชามติสองเดือน
ไม่มีทางเลยฮะเป็นไปไม่ได้ฮะเห็นเห็นอยู่แล้วว่านี่มันไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
ทำทำอย่างนี้ประชาชนเนี่ยต้องเลือกโดยไม่ คือโดยไม่เข้าใจและไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ถูกหลอกได้
อืม
และแม้กระทั่งจะจ่ายเงินเพื่อจะให้ไปลงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคราวที่แล้วที่ปีปีห้าสิบปีห้าสิบที่มีลงประชามติเนี่ย
ให้ผลตอบแทน ค่ะ ไปครั้งหนึ่ง
ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยไม่ให้ลง ก็ไปจ่ายเงินว่าเอออย่าไปลง
ค่ะ อืม
ก็มีฮะทำไมจะไม่มี
อืม
เพื่อจะแสดงว่าเออไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่กระบวนการทางประชาธิปไตย
ค่ะ
นั้นประชามตินั้นทำให้เป็นประชาธิปไตยก็ได้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนประเทศชาติก็ได้หรือทำเป็นแค่รูปแบบเพื่อจะมาหลอกประชาชนก็ได้
อืม ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้ประชามติเป็นแนวทางไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริง ควรจะทำเช่นไรล่ะคะท่าน
คือประชามติเนี่ยไม่ใช่ควรจะมาลงกันบ่อยๆไม่ได้ฮะเพราะว่าแต่ละครั้งอย่างที่พัชชาว่า
บ่อยๆใช้งบประมาณ
งบประมาณมหาศาลนะฮะแล้วก็ต้อง ไอ้ไอ้ สองพันล้านยังน้อยไป
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มันต้องใช้เป็นหมื่นล้านนะนะประชามติแต่ละครั้งต้องเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับที่มีสาระจริงๆนะครับอย่างเช่น
อืมในความเป็นจริงแล้ว ค่ะ
การจะลดจะเลิกเงินปอนด์ไม่เลิกเงินปอนด์
อืม เป็นเรื่องใหญ่
จะใช้เงินยูโร ใช่ไหมเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ต้องแม้แต่เรื่องง่ายๆอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขายังต้องทิ้งเวลา
อืม
เพื่อจะให้ฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายไม่เห็นด้วยได้มีโอกาสให้ข้อมูลกับประชาชน
เสนอข้อมูลของตนเอง
มากมายเพียงพอ ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะรวบรัดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะ รัฐบาลชุดนี้สมมตินะฮะว่าจะทำประชามติ
ค่ะ อืม
โดยใช้ให้เวลาแค่สองเดือนเนี่ยก็ไม่ผมในความเห็นผมไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ
รัฐบาลปีห้าสิบเนี่ยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ให้ประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
อืม
ผ่านไม่ผ่านผมก็ว่าไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ
คือเงื่อนไขตอนนั้นบอกว่านะฮะ
อืม
ถ้าประชาชนไม่ลงประชามติให้
อืม
ผ่านปีห้าสิบเนี่ย จะให้อำนาจกับ คณะรัฐประหาร เอาหยิบรัฐธรรมนูญฉบับไหนมาใช้ก็ได้
อืม อืม
เข้าใจไหมเพราะประชาชนบอกก็ลงไปก่อนแล้วกัน
อื ม
เข้าใจไหมดีกว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็หยิบอะไรก็มามาก็ไม่รู้อ่ะถ้าขึ้นลงว่าไม่ให้เนี่ย
ค่ะเข้าใจ เออ ค่ะ
มันยุ่งเลยนะ
ใช่
ก็คือเขาจะหยิบรัฐธรรมนูญเผด็จการรูปไหนก็ได้
ค่ะ
เห็นไหมฮะไอ้นี่คือเงื่อนไขที่อยู่ข้างหลัง
อืม
แล้วเวลาก็สั้นมาก
ก็เลยไปกดดันประชาชน
มันมันมันคือบังคับให้ต้องลงอ่ะ
ใช่
บังคับให้ต้องลงเพราะว่าเนี่ยมีเงื่อนไขว่า ถ้าไม่ลงหรือไม่รับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวจะไปหยิบชุดไหนก็ไม่รู้นะแล้วประชาชนจะเดือดร้อนสักแค่ไหนก็ไม่รู้ช่วยไม่ได้นะ
หยิบอะไรมาก็ได้อะ ไม่รู้อ่ะหยิบฉบับไหนก็ได้ด้วย
<chuckles>
คือให้ให้สิทธิ์คุณเลือกแล้วนะ
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์อย่างเดียวคือเลือกรับ
เนี่ยเวลาเท่านี้นะ
คือรับรับรับได้อย่างเดียวถ้าไม่รับเมื่อไหร่สิทธิ์ของคุณหมดนะ
อืม ค่ะ
ฉันไปหยิบฉบับไหนมาก็ได้อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
อืม
อย่างนี้หรือประชาธิปไตย
ค่ะ แล้วถ้ารัฐบาลชุดนี้เขาบอกว่า สองเดือนไม่ลงประชามติให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขากังวลเกรงกลัวว่าตัวเขาจะไม่อยู่หรือว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร มันเป็นเหตุผลหรือเปล่าคะท่านที่มันทำให้ต้องบีบรัดเร่งรัดว่าสองเดือนต้องให้เสร็จ
เหตุผลของความเป็นเผด็จการมากกว่า
อืม
นะเพื่อเพื่อประโยชน์คือการแก้ทั้งหมดนี้ไม่ได้แก้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน
ค่ะ
ถ้าแก้เพื่อผลประโยชน์ประชาชนเนี่ยเวลายิ่งผ่านไปมากเท่าไหร่ประชาชนยิ่งได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากการตัดสินใจลงประชามติครั้งนั้น
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลชุดนั้นจะยังคงอยู่หรือไม่คงอยู่
ถูกต้องครับคือรัฐบาลอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับผลประโยชน์
ของชาติบ้านเมืองประชาชน
ที่ตัดสินในครั้งนี้เนี่ยจากการประชามตินั้น
อืม
จะเป็นผลประโยชน์ของประชาชนหรือไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชน
อ
ต่างหากที่มันสำคัญไม่ใช่เลยครับ
ืม ค่ะ
ไม่ใช่สำคัญรัฐบาลจะอยู่รัฐบาลแค่ลูกจ้าง ถูกไหมครับแต่ประชาชนเนี่ยนายจ้างต่างหากที่ผลประโยชน์นายจ้างต่างหากที่มันเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แล้วคุณไม่ให้เวลาเนี่ยแปลว่าอะไรฮะ
ค่ะ อืม แปลว่า
คือว่าคุณจะบีบเท่านั้นเองว่าเออถูก่ต้องลงอะยังไงก็ต้องลงไม่รู้เรื่องก็ต้องลง
ใช ค่ะ
นะรัฐบาลบอกให้ลงคุณก็เชื่อแล้วกัน
อืมถ้ายังอยากจะได้อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆหรือประชามติ
เออเออ เออถ้าคุณยังอยากจะได้เออรถคันแรกอยู่
อ่าหรือว่า ประชานิยมที่ฉันบอกไว้อืม
ถ้าคุณอยากได้รถคันแรกอยากได้บ้านหลังแรกอยากได้อะไรก็เนี่ยต้องยังไงก็ต้องลงนะเพราะรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
อืม ค่ะเป็นผู้ที่ให้นะ
เป็นผู้ที่จะให้อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ไม่ใช่ฮะแต่นี่แต่นี่คือ
ค่ะ
ก็นักวิชาการเราก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะไม่เข้าใจเลยแล้วคนอื่นเขาไม่มีใครเขาทำกันอย่างนี้ประชามติที่ไหนสองเดือนแล้วให้ทำนะแค่เอามาเพื่อจะให้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบนั้นมันศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อืม
ตอนนี้เลยแก้ยากเพราะมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือเอาแค่เป็นเป็นยันกันศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้เกิดมีการแก้ง่าย
ค่ะ อืมเท่านั้น
แค่นั้นเองฮะแต่ความจริงแล้วผลประโยชน์อะไรประชาชน ไม่ไม่ไม่ประชาชนไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ค่ะ
การลงไปหย่อนบัตรลงประชามติโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันมีประโยชน์อะไรกับประชาชนนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ได้มีสติปัญญาอะไรเพิ่มขึ้นไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มขึ้นนอกจาก เอาผลประโยชน์ส่วนตัวว่าเออตอนนี้พรรคไหนเขาเชียร์พรรคไหนเนี่ยเราชอบพรรคไหนที่เขาให้เงินให้ทองให้ ให้ความช่วยเหลือส่วนตัวกับเรา ก็เขาว่าอย่างนั้นก็ไปว่างั้นหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาว่ายังไงหรือว่าหัวคะแนนเขาว่ายังไงก็ตามเขา
อืม ก็ตามนั้น
ก็ก็อย่างนั้นมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนล่ะครับประชาชนไม่ได้มีสามัญสำนึกของตัวเอง
ค่ะ
ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ของคนทั้งชาติเนี่ยแล้วก็ไปลงประชามติโดยไม่รู้เรื่องเนี่ย
อืม
มันก็แค่เป็นยันกันผีเฉยๆที่เอาไว้สำหรับที่จะจะบอกว่าเนี่ยได้เป็นประชาธิปไตยแล้วมีขนาดขนาดมีลงประชามติแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม มีการลงประชามติไปแล้วอืม
ลงประชามติครั้งแรกแล้วก็ลงแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะลงประชามติครั้งต่อๆไปอีกเยอะแยะซึ่ง
ทีนี้ ก็มีภายใต้ข้อแม้ที่กดดันบีบบังคับประชาชนให้ต้องทำในระยะเวลาอันจำกัด อย่างนี้ก็คือท่านไม่เห็นด้วยกับในเรื่องของการลงประชามติรวมไปถึง จริงๆแล้วก็คือเป็นการต่อต้านแนวความคิดของรัฐบาลในส่วนของเรื่องการลงประชามติถ้าจะโยงไปถึงเรื่องของการชุมนุมของประชาชน
คือไม่ได้ไม่ได้พูดถึงรัฐบาลต่อต้านรัฐบาลชุดนี้นะฮะ
ค่ะ
ต่อต่อต้านรัฐบาล
ทุกชุดแหละ
ทุกชุดที่มันเป็นเผด็จการ
ที่บีบบังคับอืมประชาชน
ถูกไหมครับเพื่ออย่าอย่าเข้าใจผิดว่าผมต่อต้านรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับผมไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลชุดนี้แต่ผมต่อต้านรัฐบาลที่เป็นเผด็จการ
อืม ค่ะ ในแนวคิดของประชาชนซึ่งต่อต้านรัฐบาลซึ่งเป็นเผด็จการมีการชุมนุมต่างๆยกตัวอย่างเช่นวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาที่มีการชุมนุมท่านมองว่าการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นเพื่อคัดค้านหรือว่าจะเป็นเพื่อต่อต้านการกระทำหรือว่าพฤติกรรมของรัฐบาลซึ่งเป็นเผด็จการซึ่งไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนรัฐบาลใดๆก็ตามเนี่ยประชาชน มีสิทธิ์ที่จะทำแล้วจะเป็นเผด็จการเองหรือว่าประชาชนทำด้วยความเป็นประชาธิปไตย ค่ะท่าน มีประชาชนทำไปในลักษณะของการต่อต้านไม่เห็นด้วยคัดค้านกับการกระทำของรัฐบาล การกระทำของประชาชนดังกล่าวเนี่ยเป็นเผด็จการหรือว่าเป็นประชาธิปไตยคะท่าน
ก็แล้วแต่นะคือถ้าเป็นประชาธิปไตยก็คือการต่อสู้สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
อำนาจ ต่อสู้เพื่อจะให้อำนาจเนี่ยตกเป็นของประชาชน
อืม
แต่ถ้าสมมติต่อสู้แล้วเนี่ยเป็นการ ได้อำนาจไปเปลี่ยนขั้วไปอีก
ค่ะ
คนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นการต่อสู้เพื่อเผด็จการที่เราคิดว่าดีกว่า
อ๋อ
คือมันก็มีเผด็จการที่เลวแล้วก็เลวน้อยกว่า <laughs> เลวน้อยที่สุด
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ยนะ
<laughs>
นะแต่ไม่เห็นมีดีสักอันหนึ่งก็เอาเลวน้อยที่สุด
ใช่ ค่ะ
นะคือก็ก็เป็นการต่อสู้เพื่อเผด็จการนะถ้าเกิดเป็นการต่อสู้โดยไม่
อืม
โดยสุดท้ายเนี่ยอำนาจไม่ได้ตกอยู่กับประชาชน ก็ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนขั้วซึ่งเราก็เปลี่ยนขั้วกันมาเยอะแล้ว
ค่ะ
นะมีแต่เลวลงเลวลง
อืม
นะครับไม่ได้ไม่เห็นมันจะ
มีแต่เร็วมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ไม่เห็นจะว่ามีดีขึ้นเนี่ยคนที่เลวน้อยคนที่เลวน้อยวันนี้
อืมไม่มีเลย ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสจะเลว
อืม
เมื่อเขามีโอกาสจะเลวแล้วเนี่ย
เขาก็อาจจะเร็วได้มากกว่า
เขาอาจจะเลวกว่าก็ได้ฮะ คือยกตัวอย่างนะฮะถ้าเผื่อว่าบอกว่าพรรคนี้เนี่ย โกงกินน้อย
ค่ะ
อาจจะเราต้องมองว่าเอ๊ะพรรคนี้เนี่ย เคยเป็นรัฐบาลพรรคเดียวไหม
อืม
ทุกครั้งเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลผสมหมดเพราะนั้นเขาโกงกินไม่ถนัด
อ่าเพราะว่ามีการคานอำนาจจากพรรคอื่นๆที่ร่วมเป็นรัฐบาลกับเขา
ครับถูกไหมฮะแต่ว่าเออพอพอถ้าเผื่อถ้าเผื่อว่าสมมติวันหนึ่งเนี่ยประชาชนไปหลงเชื่อพรรคนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปลงคะแนนให้เขาเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยก็ไม่แน่นะมันอาจจะโกงมากที่สุดในโลกก็ได้
ท่วมท้นเลย อืม
ใช่ไหมถูกไหม
ค่ะ แล้วประชาชนจะได้คำตอบจากความคิดเห็นจากคำถามว่าแล้วอย่างนี้เราจะเลือกใครดีใครจะดีล่ะในเมื่อที่เราเห็นเรา
คือคือคืออย่าอย่าอย่าไป
สับสน
อย่าไปเลือกคนที่เลวน้อย
อย่าไปเลือกคนที่เลวน้อย
เพราะ คือคนที่เลวน้อยเนี่ยอาจจะ เพราะว่าไม่มีโอกาสเลว
อื
ผมบอกว่าผมไม่เคยโกงเลยนะในณรงค์โชติวัฒนานี้ไม่เคยโกงเลย
ม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกในณรงค์โชติวัฒนาเป็นเป็นนายกมีอำนาจสูงสุดเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นผู้เผด็จการเลยเนี่ยคุณณรงค์ก็จะไม่โกง พัชชาเชื่อไหม
ไม่เชื่อค่ะ
เพราะว่าคุณณรงค์ยังไม่เคยเป็นผู้เผด็จการที่มีอำนาจสูงสุด
ใช่